สวัสดีค่ะ วันนี้รชาอยู่ที่ varanasi นะคะ เมืองที่เก่าแก่มากๆแห่งหนึ่งของ india นะคะ กำลังจะไปที่แม่น้ำคงคา แล้วก็ไปกาดที่ชื่อไปกาดก็คือเหมือนท่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อว่าดาชาชัวเม ดาชาชัวเมไปดูกันดีกว่า ตอนนี้เรามาถึงตรงทางไปกาดแล้วค่ะ ซึ่งกาดไม่ใช่ภาษาเหนือที่แปลว่าตลาดนะคะ เป็นเหมือนกับว่าท่าน้ำแต่ว่าตอนนี้ตลาดตรงนี้คนเยอะมากแล้วก็วุ่นวายมาก แต่ว่าเขากันไม่ให้รถที่เป็นออโต้ริกชอเข้ามา เพราะฉะนั้นกลิ่นควันก็จะไม่ค่อยเข้ามารบกวน แต่ว่าเราจะได้เห็นบรรยากาศว่าคนเยอะมาก และแน่นอนค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวต้องได้มาทำก็คือการล่องแม่น้ำคงคา ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4:30 ค่ะ เราได้มาล่องเรือลำนี้ ซึ่งราคาต่อมาได้ประมาณ 1,000 รูปี ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าถูกหรือแพง แต่ว่าเดินถามก็ดูเป็นราคาดูจะเป็นราคานี้กันทั้งหมด บางคนอาจจะได้ถูกกว่าเราหรือบางคนอาจจะได้แพงกว่าเรา บอกเราด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่แม่น้ำคงคากันก่อนดีกว่าค่ะ แล้วก็อาจจะได้เจอหลาย ๆ อย่าง ส่วนใหญ่การล่องเรือที่แม่น้ำคงคานะคะ เขาก็จะมากันตั้งแต่เช้าตรู่ก็คือเพื่อมาดูพระอาทิตย์ขึ้นประมาณตี 5เนี่ยก็จะมีกรุ๊ป tour มีอะไรมาลงกันแล้ว แล้วก็แต่อย่างเราเนี่ยเรามาดูพระอาทิตย์ตกในตอนนี้ก็คือตอนประมาณสักแบบ 4:30 5 โมงเย็นเนี่ยค่ะ
तीरे नीरमात्राशनोऽहं विगतविषयतृष्णा कृष्णमाराधयामि विगतविषयतृष्णा कृष्णमाराधयामि सकलकलुषभङ्गे स्वर्गसोपानसङ्गे सकलकलुषभङ्गे स्वर्गसोपानसङ्गे तरलतरतरङ्गे देवी गङ्गे।
ตอนนี้เราค่อนข้างเดินทางผ่านมาหลายท่าแล้วนะคะ ก็จะเห็นวิถีชีวิตของผู้คน คือการล่องเรือเนี่ยมันก็จะดีอย่างนี้ตรงที่ว่าเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาเนี่ยไม่ว่าเขาจะมาเหมือนปฏิบัติตามความเชื่อของเขาต่างๆ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งก็คือเราเห็นว่ามีคนก็คือตามความเชื่อเขาเนาะเขาก็จะมาอาบน้ำใช่ไหมคะ แต่เราเองเราก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรจะถ่ายรูปออกมาให้ทุกคนดู หรือว่าแม้กระทั่งอัดวิดีโอมา เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหมือนกับมารยาทอย่างหนึ่งที่ถ้าเราอาบน้ำเราอยากมีคนถูกถ่ายรูปหรือเปล่าก็ไม่อยากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ฝากไว้แล้วกันสำหรับใครที่มาแม่น้ำคงคาก็เคารพแล้วก็ respect ของ คนที่นี่บ้างเนาะ และตรงกาดหรือว่าท่าที่อยู่ข้างหลังเรานะคะ ก็ชื่อว่าฮาริชันดากาดซึ่งเขาใช้เป็นพิธีเผาศพ แต่ว่าเป็นเผาศพขนาดเล็ก ซึ่งอาจจะมีแค่ 2-3 ศพเท่านั้น แต่เราจะไปดูอีกท่าหนึ่งซึ่งเป็นการพิธีเผาที่ค่อนข้างจะใหญ่กว่านี้ค่ะ แล้วท่าที่เราเพิ่งออกมาเมื่อกี้นะคะ ชื่อว่ามานิกานิกากาดซึ่งเป็นท่าที่ใช้เผาศพเป็นท่าที่ใหญ่แล้วก็เก่าแก่หนึ่งในลำดับที่เก่าแก่ที่สุด ในกาดแถวๆนี้ในท่าแถวๆนี้เลยค่ะ แล้วก็แต่คือกล้องเนี่ยห้ามถ่ายเลย เพราะฉะนั้นเหมือนเป็นการเคารพเป็นการเราไม่อยากจะ disrespect ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็คือห้ามถ่ายรูปเลยเวลามาที่กาดที่เขามีการเผาศพกันอยู่ ซึ่ง กาดตรงนั้นนะคะน่าสนใจมากได้เรียนรู้ได้เห็นถึงสัจธรรมของการเกิดแก่เจ็บตายจริงๆแม้ว่าคน hindu หรือคนพุทธเราก็มีความเชื่อในค่อนข้างจะคล้ายกันในเรื่องนี้แล้ว อย่างพิธีตรงนี้นะคะที่เรามาจอดเรือกันดูก็คือพิธีเขาเรียกว่ากังกาอาร์ตี้ก็เหมือนกับแปลภาษาอังกฤษก็คือ River Worship Ceremony คือการพิธีบูชาแม่น้ำคงคานั่นเองค่ะเป็นเหมือนกับว่าจุดสุดท้ายที่เรือมาจอดให้เราดู แล้วก็อยู่ในที่ท่าดาชาชวยมาดาชาชวยกาดนั่นแหละค่ะที่เราเริ่มต้นมาเดี๋ยวไปดูพิธีกันดีกว่าค่ะ ท่าดาชาชัวเมกาดนะคะ มีงานที่เป็นงานพิธีบูชาแม่น้ำเนี่ยตั้งแต่ตอน 6:15 จนถึงประมาณทุ่มหนึ่งถึงทุ่มครึ่งนะคะ ก็มาได้กันตลอดเลยเป็นพิธีที่รชาว่าค่อนข้างจะน่าตื่นตาตื่นใจน่าดูเลยทีเดียวเพราะว่าคนเยอะนักท่องเที่ยวก็มาเยอะคน local เองก็มาเยอะนะคะ ลองถ้าเกิดได้มาเยือน varanasi ก็มาดูที่เทศกาลตรงนี้นะคะ ตรงพิธีบูชาแม่น้ำ ตอนนี้นะคะรชาก็มาเดินช้อปปิ้งอยู่ที่ตลาดข้างๆกับตรงดัชเวมากาดนะคะ แล้วปรากฏว่าก็มาเจอเสื้อที่ตัวเองไปซื้อมาจากเม็กซิโก เหมือนกับที่นี่เป๊ะเลย คือไม่ไกลเพราะว่าเราก็นึกว่าเราซื้อของมาจากแบบเผ่ามายันอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่มีใครเหมือน ปรากฏว่ามาเจอที่ india เป็นเสื้อเดี๋ยวเราเอามาให้ดูว่าเป็นยังไง แต่ก็เดี๋ยวขอลาไปเลยดีกว่านะคะ วันนี้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย